สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับ เราอยู่ในเกม Throne and Liberty ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอาวุธดาบใหญ่ Great Sword นั่นเองนะครับ เรื่องของ skill นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับ skill แรกนะครับเป็นตัว Defense Skill Iron Point Parry นะครับ skill นี้นะครับก็มันคือการยกดาบขึ้นมาบล็อกนะครับแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายได้เท่ากับ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ base damage นะครับบวกยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ถ้าบล็อกได้นะครับตัวไอ้ skill เนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็น Murderous Draw ก็คือ skill ด้านล่างนะครับตรงนี้เห็นปะแล้วมันจะเปลี่ยนสถานะไปนะครับประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเราป้องกันตัวของ Fury นะครับการโจมตีหนักของพวกบอสพวกผู้เล่นได้นะครับ ไอตัว skill นี้ระยะเวลา ศูนย์จุดห้า วินะครับเขาจะสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยมึนงงได้ด้วยนะครับติด stun นั่นเองนะครับมีโอกาสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีตัวเป้าหมายที่ถูก stun นะครับถ้าเขาต้าน stun ได้จะถูกช็อตนะครับหกวินาทีอ่ะ skill นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับตัว Iron Point นะ Parry นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นปะ เออมันคือการยกดาบขึ้นมา Parry นะครับ Parry อ่าแล้วก็มาดูตรง Glow Effect by Gate นะฮะด้านนี้ด้านล่างสุดนะครับ ตัวอันแรกนะครับ skill นี้นะครับถ้าโจมตีตัวของ Fury Attack ได้นะครับก็ในระยะเวลา ศูนย์จุดห้า วินะครับ Counter Attack Damage Bonus จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หลังจากที่ตีนะครับแล้วหลบนะครับหลบได้ทั้ง Magic Melee นะครับแล้วก็ตัวระยะตีใกล้นะครับแล้วก็ส่วนของ Heavy Attack ด้วยนะครับจะเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสามวินาทีนะครับส่วน Epic นะครับ skill Damage Boost เพิ่ม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ skill ที่ใช้ ห้า วินาทีหลังจากที่สามารถป้องกันตัวอ่า Fury Attack ได้นะครับอันนี้ก็คือ skill Parry Block นะครับของอาวุธนี้นะครับ Great Sword นั่นเองครับ อ่ะ skill ต่อไปนะครับก็คือ skill นี้ฮะ Valiant Blow นะครับก็ skill นี้นะครับจะโจมตี สาม ครั้งนะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับความเสียหายบวกอีกเจ็ดหน่วยเนาะก็แล้วก็ถ้ามีศัตรูนะครับอยู่ในระยะนะครับมันก็จะสามารถ spread ออกไปได้ก็คือการกระจายออก นะครับแล้วก็ การโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับที่เราตีเป้าหมาย หลักอยู่แล้วนะครับการโจมตีครั้งสุดท้ายจะทำ damage อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับบวกพื้นฐาน damage บวกอีกสิบสอง แล้วก็ skill นี้นะครับทุกการโจมตีนะครับมันเป็น Heavy Attack นะครับทำให้ cooldown เนี่ยจะลดลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็ Glow Effect by Gate นะครับอ่าตัวแรกนะครับจาก สาม ครั้งเขาจะตีเป็น สี่ ครั้งแทนนะครับเพิ่มจำนวนฮิตเข้ามานะครับแล้วก็ตัว Epic นะครับการโจมตีครั้งสุดท้ายนะฮะจะเพิ่ม damage อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ base damage นะครับถ้าโจมตีหลายๆเป้าหมายนะครับ skill ประมาณนี้นะครับ อ่ะตีให้มันใกล้ๆกันนี่ skill นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับคือการหวดเข้าไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ splash ได้ ประมาณนี้นะครับ cooldown ไว้อยู่นะเออสกิลนี้นะครับ แล้วก็สกิลต่อไปครับ ตัวนี้เป็นสกิลที่สามารถ dash ได้นะครับ ก็คืออ่าสกิลนี้นะครับชาร์จหาเป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ base damage นะครับ ประมาณนี้แค่นี้เลยนะครับ cooldown ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับ ถ้าอัพเต็มก็อยู่ที่ สิบสามจุดแปด ตัว Glow Effect by Gauge นะครับ ก็ตัวแรกนะครับ damage นะครับขึ้นอยู่ระยะทางที่ชาร์จนะครับ ก็คือยิ่งไกลยิ่งแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Epic นะครับ Magic Melee แล้วก็ตัว Range นะครับ แล้วก็ Heavy แล้วก็ Heavy Attack Chance นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม วินาทีนะครับ ต่อฮิตนะฮะที่ตีโดนนะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ยิ่งไกลนะครับ ยิ่งแรงนะครับ สกิลนี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ คือการพุ่งเข้าไปตรงๆ สกิลต่อไปครับ สกิลนี้ฮะ Stunning Blow นะครับ cooldown ยี่สิบสี่ วินะครับ เป็นสกิล stun นะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ base damage นะครับ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun นาน หนึ่งจุดเจ็ด วินะครับ ถ้าเป้าหมายไม่ติด stun นะครับ จะทำการช็อคแทนนะครับ สามจุดสี่ วินะครับ ทุกๆการโจมตี Heavy Attack นะครับ มันจะติด stun เพิ่มขึ้นอีก สองจุดสอง วินะครับ แล้วก็ช็อคด้วยนะครับ เป็นเวลา สี่จุดสี่ วินาที ก็พูดง่ายๆก็คือถ้ามันไม่ติดมันจะติดสถานะช็อคอ่าประมาณนั้นนะครับ สกิลนี้เป็นสกิล stun นะครับ ตัว Glow Effect by Gauge นะ ตัว rare นะครับ เพิ่มระยะเวลาของ stun ไปอีก สองจุดสาม วินะครับ แล้วก็ตัว Epic นะครับ จะเพิ่มตัว shock duration อีก สอง วินาทีครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ การตีแล้ว stun ปึ๊บ เห็นปะติดมึนงงนะ เออ ตัวศัตรูจะติดมึนงงนะครับ แค่นี้เลยนะครับ สกิลต่อไปนะฮะ สกิลนี้ครับ Death Blow นะครับ สกิลนี้ cooldown อยู่ที่ สิบสอง เนาะ แล้วก็เป็นสกิลที่ อ่า เป็นสกิล Type Attack ก็ทำ damage อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ base damage บวก แปดสิบสอง นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมถ้าเป้าหมายติด Sleeping นะครับ ก็คือติดหลับติดการผูกมัดช็อคแล้วก็ stun นะครับ จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าถ้าติด stun ติดสถานะช็อคก็จะตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว Glow Effect by Gauge นะครับ อัปเกรดเป็นสีม่วงนะครับ จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ base damage นะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูนะ สี่ นะครับ ปึ๊บ แค่นี้เลยนะฮะตวัดดาบไปแล้วพุ่งเข้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้จะลอง combo ง่ายๆกับตัวของ stun ดูเนาะ เมื่อกี้เขาบอกว่ามันติด stun แล้วแรงขึ้นนะครับ อ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับ เมื่อกี้ประมาณหกร้อยเดียวๆนะ ไม่ได้ใช้ stun นะครับ ถ้าใช้ stun จะแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ตัวต่อไปนะครับ Quincy College นะครับ ก็ cooldown อยู่ที่ สี่สิบห้า วินะครับ เป็นสกิล Type Survival นะครับ ก็คือสกิล buff นั่นเองนะครับ ก็จะ buff ให้ Party Member นะครับ ในระยะ สิบห้า เมตรนะครับ buff เลือดให้ หกร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ตัว Health Regen ด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นาน สิบสอง วินาทีนะครับ ตัว Max เลือด Health Regen นะครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ แล้วก็ Health Regen อยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ Go Effect by Gate ครับ อัปเกรดเป็นขึ้นสีม่วงนะครับ ตัวของเราแล้วก็ตัวของ Party Member นะครับ จะตีไวเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสกิลนี้นะครับ นี่สกิลนี้นะ สกิล buff นะครับ แค่นี้เลยนะครับ max เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะตีไวขึ้นนะครับ buff อยู่ตรงนี้ อ่ะ สกิลต่อไปนะครับ ก็คือ Blood Devotion นะครับ สกิลนี้นะครับ อ่า พูดง่ายๆก็คือการ devo กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ ถ้าเราลิงก์กับคนในปาร์ตี้นะครับ มันจะทำการรับ damage แทนเพื่อนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ ก็ เอาไว้แท้งอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แท้งนะครับ จะลดลงนะครับ เห็นไหม damage taken นะครับ จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็คือยิ่งอัพเยอะเราก็จะได้ตัวของ damage เนี่ยน้อยลง อ่ะ สกิลต่อไปนะครับ สกิลนี้ครับ Gaia Clash นะครับ ก็สกิลนี้เป็นสกิลประเภทโจมตีเนาะ สร้างพื้นที่มา สิบสอง เมตร เป็นความยาวนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ย สาม เมตรนะครับ ตามพื้นที่ที่เราเลือกได้เลยนะครับ สามารถกำหนดได้นะครับ ทำ damage อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สามสิบเจ็ด นะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เลือกได้นะครับ ว่าจะไปทางไหน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปล่อยครับ เห็นปะสิบสอง เมตร ความกว้าง สาม เมตรนะครับ สกิลมีแค่นี้เลย อ่ะ ต่อไปนะฮะ ก็คือสกิลนี้นะครับ Devastating Tornado นะครับ ก็เป็นสกิลประเภท Mobility นะครับ แล้วก็ทำ damage อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ base damage บวก สิบเอ็ด นะครับ ก็จะทำ damage ทั้งหมดนะครับ ในระยะรอบๆตัวของเขานะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับ ที่เราทำ damage นะครับ จะเพิ่มความเสียหายให้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังสามารถอ่า move นะครับ ก็คือเคลื่อนที่นะครับ ผ่าน monster แล้วก็ player ด้วยกันได้นะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เวลาเรากดใช้นะครับ เห็นปะ move ได้เลยผ่านได้เลยนะครับ นาน สิบสอง ครั้งนะครับ แต่ว่ามันโดนหยุดได้พวก stun พวก chain อะไรพวกนี้คือสามารถหยุดสกิลนี้ได้นะครับ อ่ะ สกิลต่อไป สกิลนี้ฮะ Vibe Breaker นะครับ cooldown ยี่สิบสี่ วินะครับ เป็น tactic นะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของ base damage แล้วก็โจมตีอ่าศัตรูรอบๆระยะ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะ weakness ได้นะครับ รวมถึง Decrease Melee Range แล้วก็ตัว Magic Defense สี่ร้อย หน่วยนาน หก วินาทีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็คือการ debuff ของตัวศัตรูนั่นเองก็คือสกิลนี้นะครับ แค่นี้เลย ฟาดดาบไปข้างๆนะครับ จะทำให้ศัตรูติด weakness ด้วยนะครับ แล้วก็ decrease พวก range นะครับ Magic Defense นะครับ สี่ร้อย หก วินาทีนะครับ สกิลต่อไปก็คือสกิลนี้นะครับ Ascending Slash นะครับ สกิลนี้ damage ที่ สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดสถานะได้ด้วยนะครับ เป็นโอกาสออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ พวกการถูกมัด การ sleeping การหลับนะครับ หรือรวมถึงการ stun ได้ด้วยนะครับ สองจุดห้า วินะครับ ทุกๆการโจมตีหนัก แต่ว่าถ้าถูกการชนนะครับ อ่า duration ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง วินาทีนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สกิลนี้เนาะ แค่นี้เลยนะครับ ฟาดดาบขึ้นนะฮะ cooldown นานอยู่นะ สกิลนี้นะครับ สกิลต่อไปคือสกิลนี้นะครับ Guillotine Blade นะครับ ก็ทำ damage อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก แปดสิบ แล้วก็ deal damage นะครับ แปดร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของ base damage ถ้าเป้าหมายติดสถานะล้มนะครับ หรือการช็อก แล้วถ้าโจมตีนะครับ มีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ weakness ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ลด heal ของเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์นาน หก วินะครับ สกิลนี้ ดูสกิลนะครับ สกิลเป็นแบบนี้นะแรงมากนะ เออ แรงมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเป้าหมายติดสถานะที่ล้มนะครับ หรือว่าช็อกอยู่เนี่ย จะแรงขึ้นอีกนะครับ อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แถมไปลด heal เขาด้วยนะ เออ สกิลนี้นะครับ โอเค นี่คือ Active Skill ทั้งหมดของดาบใหญ่นะครับ มาดูเรื่องของ Passive Skill นิดนึงนะครับ ก็คือสกิลนี้นะครับ Robust นะครับ สกิลแรก Health Regen นะครับ เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ Max เลือดนะครับ เพิ่มขึ้นอีก แปดร้อยเก้าสิบ สูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ Go Effect by Gate นะครับ ก็เพิ่ม แปดสิบสี่ นะครับ Health Regen นะครับ แล้วก็แล้วก็ตัว Epic นะครับ เพิ่มไปอีก Max เลือดเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าอัพเป็นสีม่วง ตัวต่อไปตัวนี้ครับ Visual Force นะครับ Magic Melee Range Hit ศูนย์จุดห้า ก็คือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ทุกๆ Current Health ก็คือทุกๆ หนึ่งร้อย ของเลือดนะครับ ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งได้ตัวของ Melee นะครับ Range Hit เยอะขึ้น Go Effect by Gate นะครับ สกิลนี้นะครับ จะเพิ่มโอกาส stun ให้ ศูนย์จุ จุดสี่สองห้า ทุกๆ หนึ่งร้อย ของเลือดนะครับ Epic นะครับ สกิล damage boost นะครับก็คือสกิล damage แรงขึ้น ศูนย์จุดสามห้า ทุกๆเลือด หนึ่งร้อย เหมือนกัน นะครับ โอเค สกิลต่อไป สกิลนี้ Crow Warrior นะครับ เหมือนเดิมเลย Magic Melee Range Heavy Attack Change นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ถ้าศัตรูติด stun หรือช็อคนะครับ ตัว Go Effect by Gate นะครับ Magic Melee แล้วก็ตัว Range Critical Hit เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้า หน่วยนะครับ ถ้า เป้าหมายติดช็อคหรือ stun นะครับ สกิลต่อไปคือสกิลนี้ Victor นะครับ สกิลนี้ ถ้าเราใช้สกิลทุกๆสกิลที่ใช้นะครับ จะ restore ตัว mana ให้ก็คือได้รับ mana คืน สิบเก้า หน่วยนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกนี้นะครับไม่สามารถใช้กับ damage ที่ over time ได้ อย่างเช่นพวกไฟเผาอะไรเงี้ย แล้วเด้ง damage เรื่อยๆ ไม่ได้ mana คืน จะได้ mana ก็ต่อเมื่ออใช้สกิลนะครับ อันต่อไปนะครับ Raging Frenzy นะครับ ถ้ามีศัตรู สาม คนหรือว่ามากกว่านะครับในระยะ ห้า เมตรนะครับสกิล damage จะ boost ให้อีก เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ ก็คือถ้ามีศัตรูมากกว่า สาม คนในระยะ ห้า เมตรนะครับสกิล passive ตัวนี้จะช่วยให้สกิล damage เนี่ยแรงขึ้นอีก เจ็ดสิบ นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันต่อไปสกิลนี้เป็นสกิลเกราะนะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเพิ่ม Magic Melee นะครับ แล้วก็ตัว Range Defense ให้ สองร้อยสามสิบสอง หน่วยนะครับ สอง วินาที สามารถ stack ได้ สาม ครั้งนะครับ ก็ตัว Defense นะครับ จะสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก นะครับ สกิลสุดท้าย Barbarian Dash นะครับ ถ้าใช้สกิลประเภท Mobility นะครับ จะสามารถอ่า move speed เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นาน สาม วินะครับ อ่า ไอตัวเนี้ยผมจะอ่านหลาย ๆ สกิลนะว่ามันเป็นสกิลประเภทอะไรก็คือ อ่า ตัวนี้สมมติว่าตัวนี้บอกว่าสกิลประเภท mobility เนี่ยเราก็ไปดูว่า เอ้ยสกิลไหนมันเป็นสกิล type mobility บ้างนะครับ แล้วเราใส่ passive ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะได้วิ่งไวขึ้นประมาณนั้นนะครับ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของสกิล Great Sword นะครับ มาดูตัวของ Mastery นิดนึงนะครับ Mastery นะครับ มีสายชาร์จนะครับ Incapacitate นะครับ แล้วก็ Fade Off นะครับ อันแรกเป็น Range Defense Melee Evasion อันนี้เป็น Magic Defense นะครับ อันนี้เป็นสายเลือดนะฮะอ่า Cooldown Speed ก็มีนะครับ Bind Resistance นะครับต้านสถานะ Buff Duration buff นานขึ้น Skill Damage Resistance ต้านสถานะตัวสกิลนะครับ แล้วก็ Move Speed นะครับ Mana Regen นะครับ Melee Hit นะครับ ตัวนี้เป็นโอกาสในการ stun เพิ่มขึ้นนะครับ Base Damage นะครับ Mana Regen Stun Duration อ่า อันนี้เราก็แล้วแต่ว่าเราจะ mix ยังไงแล้วนะครับ อันสุดท้ายเป็นอะไรอ่ะ สาย Melee Hit นะครับ อ่า base damage bonus damage หก melee critical hit mana cost นะครับในการใช้ตีไวขึ้นนะครับ skill boost นะฮะ melee hit สุดท้ายเป็นอ่าโอกาสที่จะตี Heavy Attack Chain เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย นะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของตัวดาบใหญ่นะครับ เรามาทวนกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ skill แรกโจมตีไปศัตรูสามครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ skill ที่สองนะคือ skill พุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ แบบนี้ skill ที่สามนะฮะ skill stun อ่า skill ที่สี่นะครับคือ skill ฟาดตรงๆนะครับ ถ้าเป้าหมายติด stun ก็จะแรงขึ้น skill ที่ห้านะครับก็คือ skill นี้ครับ buff เลือดนะครับ สามารถรีเลือดได้ไวขึ้น แล้วก็ max เลือดขยายขึ้นนะครับ skill ที่หกนะครับมันสามารถอ่า devour เพื่อนได้นะครับ ก็คือรับ damage แทนเพื่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีปาร์ตี้นะ ก็ให้ดูไม่ได้นะครับ skill ที่เจ็ดนะครับ ตีไปข้างหน้า สิบสอง เมตร กว้าง สาม เมตรนะครับ แบบนี้ อ่า skill ต่อไปนะครับ ก็คือ skill หมุน เป็น skill ประเภท mobility นะนี่ทำ damage เรื่อยๆ สูงสุด สิบสอง ครั้งนะฮะไม่ไม่หยุดหมุนด้วยนะ เออ skill ต่อไป skill นี้นะครับ skill ปาดนะครับ แล้วก็ skill รองสุดท้าย skill นี้ฮะ อ่า skill สุดท้ายนะครับทำ damage สูงสุดแล้ว skill นี้ โป้งเขาให้อ่ะนะครับ แล้วก็นี่คือทั้งหมด skill ของดาบใหญ่ Great Sword นั่นเองนะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ละกันนะครับ อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe กันด้วยละกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอาวุธอะไรนะครับ ก็รอติดตามกันละกันนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ